สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอีกแล้ววันนี้เราจะไป ทำอะไรนั้นยังไม่บอกหรอก เพราะว่าเราต้องไปทักทายกันก่อนนะจ๊ะเด็กดีจ๋าสามสัญญาณเสียงพร้อมแล้วไปเลย สัญญาณเสียงที่หนึ่งตัวตรง สัญญาณเสียงที่สองพนมมือสวย และสัญญาณเสียงที่สามก้มศีรษะ พร้อมกล่าวเป็นทำนองเพราะๆว่า สวัสดีค่ะ คุณครูโอ สวัสดีจ้ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆคงสังเกตการเดินเข้าของคุณครูโอเมื่อต้นคลิปนะคะ เด็กๆสังเกตกันไหมเอ่ยว่า จังหวะที่คุณครูโอเดินเข้าเนี่ย เริ่มเดินเข้ากันแบบช้าๆ แล้วก็ว่องไวขึ้น ว่องไวขึ้น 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 แล้วครูก็วิ่งเลยอะค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนของครูโอนะคะ ครูโออยากให้เด็กๆเนี่ยมาเตรียมความพร้อมด้วยการฝึกฟังจังหวะของเสียงเพลงที่คุณครูโอได้เมื่อสักครู่นี้ แล้วทำท่าให้ถูกกับจังหวะเลยค่ะ เรามาลองทำพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งดีไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ยินสัญญาณนี้ เด็กๆต้องรีบไปหาพื้นที่ที่บ้านของตัวเองเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หาพื้นที่ของตัวเองเลยค่ะ เร็วขึ้น เดี๋ยวเรามาทักทายเสียงตัวโน้ตกันด้วยนะคะเด็กๆ ตั้งแต่โดถึงโด แล้วก็โดลงมาโดด้วย เตรียมมือให้พร้อม แล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด เดินลงโด ที ลา โซ ฟา มี เร โด ทำกันได้ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูโอจะพาเด็กๆไปเจอพี่ๆสองคนนี้ค่ะ เขาเนี่ยได้หลงทางมาที่บ้านครูโอค่ะ แล้วก็หลงทางไปที่บ้านเด็กๆด้วยนะคะ แต่ว่า ครูโอจะบอกดีไหมนะว่าพี่เขาเป็นใคร เรามาทายกันดีกว่า อะไรเอ่ย อยู่บนท้องฟ้า ในตอนกลางคืน ให้แสงสว่างกับโลกของเรา ใครตอบพระจันทร์บ้างคะ ถูกต้องค่ะ และก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ตอนกลางคืนเป็นเพื่อนพี่พระจันทร์ด้วยนะคะ แต่เขาให้แสงสว่างแบบระยิบระยับน่ะ ถูกต้องค่ะ เขาคือพี่ดวงดาวนั่นเอง วันนี้นะคะ พี่ดวงดาวสองดวงเนี่ยเขาได้หลงทางกันค่ะ เขาได้หลงทางมาที่บ้านครูโอ แล้วก็หลงทางไปที่บ้านเด็กๆด้วยนะคะ โอ้ ครูโอกับเด็กๆ จะสามารถพาพี่ดวงดาวเนี่ย กลับไปหาพี่พระจันทร์ข้างบนได้ไหมนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ย ครูโออยากจะชวนเด็กๆมาร้องเพลงนี้พร้อมๆกันก่อนค่ะ เราถึงจะหาพี่พระจันทร์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปฝึกร้องเพลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปหาพี่พระจันทร์กันนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวพี่ดวงดาวให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้คุณครูโอก็เลยสร้างพี่ดวงดาวจากเจ้าแก้วกระดาษค่ะเด็กๆ เตรียมเจ้าแก้วกระดาษ2ใบนะคะ แล้วก็ตกแต่งเป็นรูปดวงดาวให้น่ารักเลยค่ะ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีแก้วกระดาษนะคะ เราสามารถใช้แก้วพลาสติก อะไรก็ได้มานะคะ2ใบ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ พี่พระจันทร์เนี่ยเขาส่งตรงมาให้คุณครูโอเลยนะคะ บอกว่าเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปริ้นแผนที่กันก่อนนะคะ ซึ่งแผนที่เนี่ยคุณครูโอจะใส่เอาไว้ใน description ข้างล่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถปริ้นออกมาได้ หรือไม่ก็จะวาดรูปตามก็ได้ค่ะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเด็กๆ เราไปดูเส้นทางการเดินทางขึ้นไปหาพี่พระจันทร์กันค่ะ ก่อนจะออกเดินทางไปหาพี่พระจันทร์เรามาซ้อมกันก่อนค่ะ อันดับที่ 1 เราจับแก้ว2ใบให้แน่นเลยนะคะ พี่ดวงดาวจะได้ไม่ตกหล่นข้างทาง และเคาะลงบนโน้ตตัวดำที่อยู่ใกล้เราที่สุด เป็นอันดับที่ 1 เคาะลงไปแล้วพูดว่า 1 ค่ะ 1 ต่อไปเคาะขึ้นไปลำดับที่ 2 แล้วพูดว่า 2 2 และเคาะอันดับที่ 3 และพูดว่า 3 3 และลำดับที่ 4 เขาก็ได้เจอกันแล้วค่ะ ทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 เคาะ 4 แบบนี้ค่ะ 1 2 3 เคาะ 4 1 2 3 เคาะ 4 ไปเรื่อยๆ จนกว่าเพลง Twinkle Twinkle Little Star จะจบลงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเดินพร้อมๆกับเสียงดนตรีเพลง Twinkle Twinkle Little Star กันนะคะ 1 2 3 เคาะ 4 กลับมา 1 2 3 เคาะ 4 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 ทีนี้เดี๋ยวมาทำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่รอบนี้คุณครูโออยากให้เด็กๆนับ 1 2 3 ในใจค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นรอบนี้จะเงียบที่สุดเลยนะคะ แล้วมาฟังเสียงพี่ดวงดาวเดินทางกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ เดินทางแบบเป็นจังหวะ พาพี่ดวงดาวไปหาพี่พระจันทร์กันได้ไหมเอ่ย ถ้าทำกันได้คุณครูโอกก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนรู้สึกว่ายังทำไม่ตรงจังหวะ ให้คุณพ่อคุณแม่จับมือแล้วเดินทางไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูโอก็จะมี paper worksheet ให้อีกหนึ่งอันนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนคุณตัวโน้ตตัวดำกันนะคะ ลองวาดแล้วก็ระบายสีส่งมาให้คุณครูโอดูสวยๆกันเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเด็กๆ คุณครูโอฝากคลิปนี้ถ้าชอบกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูโอกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับการเรียนรู้ดนตรีง่ายๆ แบบฉบับครูโอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย